พายุฝนถล่มโดมพังยับดับหกเจ็บสิบแปด เตรียมตัวรับมือฝนตกต่อเนื่องหนักแรงบางพื้นที่ จับตาหย่อม L ส่งผลถึงไทยสวัสดีค่ะวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงนี้ทุกภาคเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และจากสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามสรุปสถานการณ์วาตภัยที่เกิดขึ้นในบริเวณ ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดพิจิตร แพร่ ตาก ลำปาง และกำแพงเพชร รวมพื้นที่ได้รับผลกระทบ เก้า อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล สิบเก้า หมู่บ้าน บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องได้รับความเสียหาย สองร้อยเจ็ด หลังคาเรือน ซึ่งบริเวณจังหวัดพิจิตร เกิดเหตุการณ์เศร้าสลด มีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ตรงกับช่วงเลิกเรียน พ่อแม่พี่น้องเดินทางไปรับบุตรหลาน กลับเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่ตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม ส่งผลทำให้โดมขนาดใหญ่ หลังคาเมทัลชีต ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนวัดเนินปอ ถล่มลงมา ทำให้มีผู้เสียชีวิต หก ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบแปด ราย หน่วยงานราชการ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าให้การช่วยเหลือ นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดมินและทีมงาน ขอส่งกำลังใจ และแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บขอให้สุขภาพดีขึ้น และเดินทางกลับบ้านได้โดยเร็วค่ะ ถึงแม้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ฝนยังคงตกไม่ทั่วฟ้า พ่อแม่พี่น้องบางท่านรายงานมาว่า เจอแต่อากาศร้อนอบอ้าว ไม่เจอฝนเลยสักเม็ด ต้องขอแจ้งตามตรงว่าระยะแรกของการเข้าสู่ฤดูฝน การกระจายและปริมาณของฝนอาจไม่สม่ำเสมอ ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยมีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ส่วนมากจะเกิดในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยฝนที่เกิดขึ้นแล้วมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ เนื่องจากบริเวณประเทศไทยของเราบางพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด หากเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นในบริเวณดังกล่าวมักจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่สร้างความเสียหายและต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังนั่นเอง โดยจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้ อิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนัก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง แต่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และอาจมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่า ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสุพรรณบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม อิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ยังส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยยังคงมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน หลังจากนั้นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว และมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะสังเกตเห็นได้ว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ จะมีฝนลดลงเล็กน้อย ประกอบกับจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในช่วงดังกล่าว จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณสปป.ลาว และประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกของประเทศไทย จากนั้นมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณอ่าวมัตตบัน ใกล้กับบริเวณประเทศเมียนมา และจะสลายตัวลงในที่สุด โดยอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว ถึงแม้แนวโน้มจะไม่สามารถพัฒนาตัวเป็นพายุได้ แต่จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนัก รวมถึงอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ ในบริเวณที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่าน ซึ่งส่วนมากจะอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงนั่นเอง แอดมินและทีมงานจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้านี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ในบริเวณพื้นที่แล้งซ้ำซากไม่เจอฝนกับเขาเลยสักครั้ง แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจขอให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ของทุกท่านไวๆนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอาจทำให้หลายๆท่านไม่สบายลงได้จึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย